มามามาเลขเข้ามานะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Ib นะฮะ Ib นี่น่าจะเป็นชื่อของเด็กคนนี้นะฮะ นี่ที่เป็นหน้าปกเกมนะครับ Ib เป็นเกมแนว horror นะฮะ ก็อารมณ์แบบเกมผีภาพการ์ตูนนั่นแหละครับ เอาละผมเพิ่งซื้อมาเลยนะเนี่ยใน Steam นะครับ มีขายนะ ราคาร้อย ร้อยยี่สิบบาทหรือเปล่านะ ประมาณนั้นแหละนะ ผมซื้อเก็บไว้สักพักหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้เราก็จะมาเล่นกันนะครับลุย พูดเสียงอะไรอ่ะเหมือนมีแบบชักโครก อุ้ย เฮ้ยดนตรีเกมนี้ทำออกมาดีนะเนี่ย Early afternoon เหรอ ก่อนเย็นนะฮะ ก็ภายใต้ท้องฟ้าสีเทา อีฟและพ่อแม่ของเขาอยู่ที่อ่างานวาดรูปเหรอ Art Gallery อ๋อ หอศิลป์ จำทุกอย่างได้หรือเปล่า อีฟ ฮะ อ๋ออ๋อที่มางานนี้เพราะเป็นวันเกิดของอีฟ เก็บไว้ให้ดีนะในกระเป๋าของเธอ โอเค อย่าทำหายล่ะ โอ้เหมือนจะได้ของอะไรมาด้วยนะ ได้อะไรมา โอ้โห นี่ไงภาพการ์ตูนมากเลย ตอนที่ผมเห็นแว็บแรกคือผมชอบภาพอะไรแบบนี้มากเลยครับ เอาล่ะเรามาถึงแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เรามาที่หอศิลป์เลยนะเนี่ย เป็นไง ชอบไหมอีฟ เราจะมาดูผลงานชิ้นเอกของอ่ากูเรนอ่ากูเทน่ากัวเตน่า อืม มันเป็นผลงานอ่าที่ถูกสร้างจากคนแบบพวกศิลปินนะฮะ เอาล่ะ ไปเดินรอบๆได้เลยนะอีฟ โอ้ภาพภาพแบบ ไปที่อ่าเคาน์เตอร์ก่อนแล้วกันนะ โอเค ครับ ขอลูกอมหนึ่งกล่องด้วยนะครับ แก้เบื่อ <laughs> เอาเราจะจะเริ่มจากตรงไหนก่อนล่ะอีฟ โอเค อย่าอ่าอยู่ให้เงียบไว้นะ อย่าทำเสียงดังล่ะ อ่า อย่าให้เขารายงานมาว่าเป็นลูกนะ โอเค โอ้เราเราเดินได้แล้ว โอ้ดนตรีมันดังมากเลยนะเอาจริงนะ แบบว่า เหมือนมีคนกำลังบรรเลง ออเคสตราอยู่ในหัวผมอะโอ้ ชอบชอบชอบ รักเลย โอ้ คุณครับ เอ่อ กดอะไร อุ๊ย โอ้โห ตกใจกด C ไอ้นี่ได้ อุ๊ย โอ้โห อ๋อ มันปรับนู่นปรับนี่ไม่ได้มีอะไรนะ เอ่อ อุ๊ย โอเค กด enter เพื่อใช้งานนี่เอง auto save เหรอ อุ๊ย โอ้ย น่ากลัวมากเฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมไอ้รูปนี้กับไอ้รูปนี้ ไอ้เนี่ย น่ากลัว ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยเอ้ย อย่าไปขวางทางการทำงานของเขานะอิฟ เอ้ย ขอโทษครับพ่อ โอเค ถ้างั้นเราลองไปตรง เอ่อ โอ้ย มัน มันคืออะไรอ่ะ คนชอบอะไรแบบนี้เหรอ ไอ้นี่มันคือปลาที่อยู่ในทะเลลึกนะครับเนี่ย ปลาที่มันแบบชอบล่อคนด้วย เอ่อ เป็นล่อคนดิ ล่อสัตว์ อ่า ทะเลด้วยกันด้วยแสง อุ้ย กุหลาบอะไรอ่ะ เอ่อ จุดจุดจุด of spirit วิญญาณแห่ง แห่งอะไรอ่ะ แห่งอะไรเอ่ย ความงามของมันช่าง อ่า เจิดจรัส คุณสามารถดูใกล้ๆได้ มันตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า เจ็บปวด เบ่งบานไปด้วย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า ร่างกาย ฮะ หัว อุ้ย โห โอ้ อันนี้อะไร เราคุยกับเขาได้ไหม ว่าแล้วจริงว่าคุณเทน่านี่คือ อ่า ศิลปินตัวจริง ฉันนี่แบบ ยืนมองได้เป็นวันเลยแหละ ฉันดีใจจังเลยที่ยังมีชีวิตอยู่ โอ้ ขนาดเลยเหรอ อันนี้รูปเด็กน้อยนี่มันอะไรอะ The Crouching Man Crouching Crouching นี่ Crouching นี่คืออะไร ไม่ใช่ courage แน่ๆนะ มัน มันคนละคนละความหมาย Crouching ไอเหรอ คุณครับ อืม เป็นภาพวาดที่ดีมากเลย อืม ใครกันนะที่วาดภาพแบบนี้ได้ ก็ต้องเป็นคนสิครับ <laughs> ก็ต้องเป็นคนสิ จุดจุดจุด of the deep เอ่อ อ่า อะไรคือห้วงลึก จุดที่มนุษย์ไม่สามารถยืนถึง อ่า ในโลกใบนี้ ฉันเลือก อ่า ที่จะตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อะไรวะเนี่ย ทำไมมันถึงได้ ไอ้จุดจุดจุดเยอะเต็มไปหมดเลย ผมไปชั้นสองได้ปะ ไปชั้นสองดีกว่า เสียงอะไร ลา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  โอ้ เอาจริงผมเคยมา ผมเคยไปแบบหอศิลป์ตอนเด็กๆนะ เอาจริงผมไม่ค่อยเข้าใจพวกการวาดรูปหรอก จนเรา จนเราโตขึ้นเนี่ย แล้วเราคิดว่า มันแบบว่า มีบางอย่างในตัวเราที่คิดว่ามันสวยอะ <laughs> แต่ทั้งที่มันไม่สวยอะ ทำไม เอ่อ ทำไมหุ่นพวกนี้ถึงไม่มีหัวล่ะ เอ่อ อ๋อ คิดยังไงกับ อ่า รูปภาพ รูปปั้นที่ไม่มีหัวก็จะคิดว่ามันน่ากลัวดี ใช่ ถูกแล้วล่ะ พวกมันสูญเสียหัวไป ก็เหมือนกับสูญเสียตัวตนนั่นแหละ คนคนนี้บรรยายได้ดี อันนี้คืออะไร โซฟาที่แตกสลายนี่มันคือ มัน มัน มันแตกหรือว่ามันถูกพันด้วยลวด มันเป็นโซฟาที่แปลกมากเลยอ่ะ ฉันชอบแบบนี้นะ ฉันอยากจะลองนั่งดูอ่ะ แต่ฉันว่าฉันคงทำไม่ได้หรอก ต้องทำไม่ได้แหละ มันเป็นของโชว์เนาะ Reserve Seat Reserve Reserve เหรอ โอ้อ้าววันนี้มันก็ดูไม่มีความหมายอะไรวิเศษวิโสนะ โอ้แต่ว่าบางอันมันก็น่าสนใจนะที่จะอ่านดูนะ จุดจุดจุดเอ้แต่ผมไม่เข้าใจทำไมมาถึงจุดจุดจุดวะ Cleaning tree เหรอ รสชาติ อ่า แล้วก็ความสะอาดต้นไม้ มันเป็นชื่อเหรอนะ โอ้แล้วขึ้นได้อีกเหรอ ขึ้นเดี๋ยวครับ เฮ้ย โอ้ทำไมตรงนี้มันไม่มีคนขึ้นมาดูเลย อะไรอ่ะ อ่ะ ลองดู จุดจุดจุด world เอ๊ะ ฮะ ฮะ เดี๋ยว หยุดเลยนะ ทำไมมันถึงเงียบล่ะ เฮ้ เอา ทุก ทุกคน ฮะ หายหมดเลย เฮ้ย ผมว่ารูปมันเปลี่ยน รูปมันเปลี่ยนด้วยปะ ไอ้ผู้หญิงคนนี้ตอนแรกมันไม่ใช่รูปนี้ปะ เอ่อ ผู้หญิงในสี เอ่อ ในผู้หญิงในชุดสีแดง หรือว่าผมคิดไปเองวะ หรือว่ามันเป็นรูปอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่ว่า โอ๊ย เฮ้ย อะไรอ่ะเอ้ย save ก่อน กู save ก่อนเลย เฮ้ย ออกได้ปะออกเลย โอ้ มันไม่เปิดกับ อะไรวะเนี่ย เอาตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ ฮะ เฮ้ย หอศิลป์ เอ้ย เดี๋ยวทำไมมัน ไม่มีใครอยู่รอบๆ แล้วเสียงเดินใคร เฮ้ย อ๋อ The Couching Man แบบชายที่กำลังไอ มันคือรูปนี้แล้วมันก็ไอออกมาด้วยอ่ะ มันไม่มีไกด์อะไรขึ้น อันนี้มันอะไรไม่มีรูป ฮะ เฮ้ย ทำไมมันถึงให้มันตอนแรกผมว่ามันซูมมาที่นี่เว้ย โอเค เฮ้ย ไม่ไหววะ มันคืออะไรวะเนี่ย A feeling meaning การสอนนะฮะ การสอนที่ดี นี่อะไร เสียงใครเดินเว้ย ผมได้ยินเสียงคนเดินเว้ย คือมันต้อง สักที่หนึ่ง Eternal Sleep การหลับชั่วนิรันดร์ เอ่อ ชิบหายแล้ว ผมว่าผมเริ่ม ผมเริ่มไม่ไหวแล้ววะ <laughs> เงาตั้งแต่เริ่มไปนะ ผ้าเช็ดหน้า อ๋อ handkerchief เป็นผ้าเช็ดหน้า option พวกนี้ใช้ยังไง ก็คือใช้ไม่ได้ว่างั้นเถอะ โอเค Welcome to the world of อ่ายินดีต้อนรับสู่โลกของอ่ากูเตน่านะฮะ ขอบคุณสำหรับอ่าตึ๊ดๆวันนี้นะ อ่ามาพบกับนักวาด โอ้ย ไม่ชอบเลย นี่อะไร ฮะ ข้างนอกมืดมากเลย เฮ้ย อะไรอ่ะ แก อย่าทำแบบนี้ แล้วใครมันเดินลากอะไรวะ โอ้โห ไม่ชอบเลย ไม่ชอบอย่างแรงเลย จริงๆนะ ขอ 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 save อีกรอบหนึ่งขอ save อีกรอบหนึ่ง save ไปละ ปล่อยกู พระเจ้าช่วย แล้วมัน แล้วเองไม่ตกใจหน่อยเหรอลูก หรือว่า หรือว่าเรา เราตกใจแทนคนดู เฮ้ย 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 ทุกคนเห็นเปล่าวะมัน มันอยู่ตรงนั้นน่ะ กูดูเลย โอ๊ย เอาจริงดิ คือแบบ มึงเอาเลยนะ มึงเอาเลยนะ เออ โอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ย นี่มัน นี่มันตีสามนะเว้ย มึงเอาเลยนะ ผลไม้ตก เอา น้องอย่าร้อง <laughs> น้องอย่าร้อง เนาะ น้อง อย่าบอกนะเราต้องกลับขึ้นไปข้างบนเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันถึงได้เป็น มีเอ่อ น้ำสีน้ำเงินออกมาจากหลังภาพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาเอ่อยินดีต้อนรับอีฟคำอีฟ ฉันจะพาเธอไปที่จุดลับ กูไม่อยากไป กูอยากกลับบ้าน แม่ โอ้ยทำกับกูแบบนี้ไม่ได้ โอ้ โอ้ย เอากูลงไปในน้ำนี้เหรอ แล้วมันมีไอ้ตัวนี้อยู่อะนะ เอาไปก็ไปเว้ย อุ้ย อย่า เฮ้ย เฮ้ย แล้วมันมีภาพน้ำเงินกับแดงคืออะไรอะ เอ่อคุณไม่เข้าใจถึงเอ่อภาพนี้ที่จะสื่อออกมานะฮะใช่ไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจ อะไรอะ คำคำออน คำคำ ยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับ เอ่อนี่คือเออกุหลาบ อยู่ในแจกันชูจะไอ้กุหลาบไหมหยิบมา คุณได้กุหลาบเดะ เออ เอาเลื่อนได้โอเค อะไรอะ เอ้ยห้อง save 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 เฮ้ยบอย กูไม่อยากไปแล้วแค่ดนตรีกูก็ไม่อยากเล่นเลยเนี่ย เอ่อ ทำไมผมเองออกมาจากรูปภาพวะ อ่ะหยิบมาแป๊บ คุณได้รับกุญแจ เฮ้ย กูไปละ เฮ้ยมันเขียนอะไรอ่ะ เอ่อ the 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 อะไรวะ เฮ้ย ตีฟขโมยขขโมยอะไรก็เอ็งวางกุญแจไว้ก็ ก็ต้องเก็บสิ ใครใครขโมยไม่มี เดี๋ยวใครขโมยบอกนะบอกมาเดี๋ยวตีให้เลยเดอะอะไรเนี่ยมันคือปลาปลาอะไรอะ ใช้กุญแจน้ำเงิน Oh my god what is that เฮ้ยอะไรอะ มดเหรอ ที่เห็นตรงพื้นเห็นไหมครับสีดำๆอะ เหรอวะ เอ่อรูปภาพพวกนี้ beware ระวังเหรอ edge edge นี่คืออะไรนะขอบกำแพงหรืออะไรวะ edge edge เอะ โอเค สุดเราต้องตรงขึ้นไปทางนั้นก็ไป เดินตรงกลางไว้ดีกว่าเฮ้ยโอ้ เฮ้ย โฮโฮโฮ อ่าคิดถูกที่เดินตรงกลางจริงๆว่าแล้วว่าถ้ามันบอกให้ระวัง beware มันต้อง beware อะไรสักอย่างอะเอารอด เรารูปมด เฮ้ย อ่ะบางทีมันก็ โผล่มาแบบนี้ไม่ได้เปล่าวะ ผมว่ารูปพวกนี้มันต้องทำมันต้องสื่ออะไรสักอย่าง prologue จุดเริ่มต้น chapter หนึ่งบทที่หนึ่งบทที่สอง บทสุดท้าย มันจะสื่ออะไรอ่ะ ว่าแล้วมันถึงทำไมมันถึงให้มีซูม ว่าผมเข้าใจละนึงนะ ฉันคือมด ฉันชอบภาพวาด ฉันอยากจะเห็นภาพวาด แต่มันอยู่ไกลเหลือเกิน เออ แล้วต้องช่วยยังไงอะ เป็นภาพวาดของแมงเต่าทอง ผึ้ง และฉันคือมดไม่ จะจะพิมพ์ดีไว้ ผมต้องทำไงกับมดเนี่ยผมหมายถึงว่าผมจะสามารถทำอะไรได้บ้าง โอ้ย ฉันคือผีเสื้อรู้อยู่แต่ว่า ให้ทำอะไรอ่ะเองเองต้องการอะไรอ่ะ ผมว่าไอ้พระโอ้ยอย่าโดนนะ นี่ปะ อ๋อฉันคือมด หยิบมา แล้วก็เอาไปให้มดปะ มดคุง รูปของนายอยู่นี่ไง ดูนี่สิอ๋อรูปของฉันนี่ สุดยอดเลยฉันจำได้แล้ว โหทำหน้าตาแบบว่าดีใจแล้วไงต่อ เอ้า แล้ว ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยผมว่าผมรู้แล้ว นี่ปะ คุณไม่สามารถเข้าไปฝั่งนู้นได้ นี่ไงเอารูปภาพมาเป็นไอ้นี่ อ๋อคุณมด เหยียบคุณมดตายไปแล้ว what the fuck เฮ้ย อะไรอีกอะ เอ่อ epilogue อ่าบทสรุปปัจฉิมบทปะอันนี้คือปัจฉิมปะ โอ้ยโห ว่านะว่านะ มีบางอย่างอยู่ที่พื้นคุณได้รับกุญแจ เฮ้ย ฮะ เฮ้ยมันดู ไปเลยเฮ้ยมันตามมันต้องเหยียบซ้ำด้วย ตามมาปะ เดี๋ยวไม่ตามมาสบาย save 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 ก่อนโอ้ยเฮ้ย โอเค เฮ้ย ห้องอะไรอ่ะ มีปลาติดอยู่ที่ผนัง <gasps> ฮะ เล่นซ่อนหากัน ฮะ ฟัก แล้ว กูจะรู้ไหมว่าเองอยู่ไหนอ่ะคือมีกฎบอกไหม อะไรอ่ะ A chef talent เชฟอ่าเชฟผู้มีความสามารถ แล้วจะรู้ได้ไงว่า โอ๊ย โอ๊ยโอ้ อย่า โผล่มาปะ โอเคไม่โผล่ เฮ้ยเราจะรู้ไหมอ่ะเราไม่รู้อ่ะ คือเราเสียเลือดด้วยนะน่ะ โอ้เราเสียเลือดไปสองขีดเลยครับ อะไรอ่ะแล้วแล้วมันไม่มีไกด์ไม่มีบอกอะไรจู่ๆเองก็หายไปอย่างเงี้ยเหรอ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงอ่ะเรา รู้ว่าอยากเล่นแต่ว่าเองก็ต้องมีกฎสิไม่ใช่แบบให้มาหาแบบนี้ อะไรของเองวะ อ่ะหาอีกอันหนึ่งเฮ้ย เออ ตายกูตายแน่ๆกูรู้สึกว่าโดนอีกอันหนึ่งกูจะตายละ เอ่ออันนี้ เฮ้ย อ่ะ เอ่ออันนี้ โอเคเจอแล้ว อ้าว โอ้เจอฉันแล้วเธอได้รางวัล อะไรอะ อะไรรางวัลอะไรวะ ฮะ เฮ้ย หัวปลาเหรอ โอ้ โหมันปิดเพลงใส่เราแล้วเราก็ไม่มีเพลงอะ แล้วก็เอาหัวปลาติดถูกไหม หัวปลาเอ้าไม่ได้เอากู save ก่อนแล้วกันเหมือนกูว่าจะตายแล้วล่ะ ผมผมผมว่าผมเล่นโอกาสเล่นอีกครั้งเดียวนะเนี่ยเฮ้ย โอ้นั่นไง เออมันอยู่สูงจะบ้าตายอ่ะงั้น นี่ไง ยูเคอ่ะคุณสามารถผลักได้นี่ไงผมเห็นว่ามันผลักได้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแต่ว่าชิป เอ้ยอะไรอะทำไมมัน ฮะ เฮ้ยเดี๋ยว ทำอะไรอะ มานี่ก่อนเร็ว เอ่อ มีสองขาเอ่อมันเหมือนเท้าเอ่อรับฟัง ฟัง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 พูดอะไร อ่าจากใต้กระโปรงนั้นคุณสาคุณสามารถได้ยินเสียง เสียงครางเหรอ ไม่แล้วกูจะเข้าไปฟังมาทำบ้าเลยล่ะ อะไรอ่ะเอาแล้วกูกดอะไรอีกอะเนี่ย อ๋อ รองเท้ามันหายไปข้างหนึ่งปะ ขอเวลา นี่มีรองเท้าสกปรกอยู่ข้างใน นี่ปะ มองที่เท้า อ่ามีมารองเท้าหายไปข้างหนึ่งแล้วก็เอาให้เขาสิ เอ้า เอ้าเมื่อกี้มันว่ามันอ๋อเดี๋ยวนะมันต้องค้นกล่อง มันต้องค้นกล่องพวกนี้ครับ ดูแล กล่องนี้ว่างเปล่าใจเย็นนะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ เอ่อ อ่ะคุณเห็นเอ่อ small blue รองเท้าส้นสูงสีน้ำเงินโอเค นี่ครับผมเอามาให้ละ อ้าว อ๋อ อันสุดท้าย เอาไป ใส่เลย เออ เป็นไง ตามมาดู <laughs> มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออ นี่แหละ อ่ะ อยู่นี่แหละ โอเค เอ้ย ตายหอง เออขยับไปได้ไหมอ่ะ โอเค อ่ะ หยุดนะ อยู่ตรงนี้แหละ โอเค ขึ้นไปหยิบ อ่า ตัวปลา โอ้ ขอบคุณมากที่ช่วยนะ เอาละคุณได้ส่วน โอ้นี่ไงประกอบกันเป็นปลาเรียบร้อยแล้ว เจอกันนะ แล้วก็ ใส่เข้าไป เฮ้ย โอ้ย เอาแมวตาย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห อุ้ย โอ้ มันถุยน้ำลายใส่ด้วย what the fuck เอ่อ วางกุหลาบแดงไว้ที่นี่ กุหลาบแดงเลือดเต็ม เอ้า แจกันนี้มันฮิว โอ้ ไม่มีน้ำในแจกันแล้วครับ โอเค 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 เกม เกม เกมนี้ พักไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็อี part แรกนะฮะ ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน จะเจอกันที่ part หน้านะครับ โอ้หลอนมาก ผมหลอนดนตรีเว้ย คือดนตรีมันทำมาดีมาก บวกกับเกมที่แบบ sound เกมที่แบบโผล่มาปุ๊บปั๊บมากเลย น่าลอง น่าลอง เดี๋ยวต้องเล่นให้จบซะละ มาลองดูกันนะว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหนนะฮะ ตอนนี้ผมขอไปก่อนนะครับ Have a nice day ทุกคน Meet me another day. See ya.